e ี2ครั้งที่38วันที่47ธันวาคม2 5 6 8บทที่6บทสวดจุลชัยปกรณะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายปรมสุราสิทธิพรมาจินทาจัจจตุโลกาคัมภีรักกาจะมุท่าภูตุงทางคาจากพรหมะชัยยะประสิทธิพรวันตเตชชัยยะชัยยะธนิธณีอุทธิอุทธีนาธินาธินชัยยะชัยยะท้าตนละตนละ,ละนิสัย นิไลสายเสนะเมนุราชพลนรชีชยชยะคัมพีราโสมพีนาเียนธนาคีปิสาจจภูตากาลีชยะชยะทุนนิมิตารคีชยะชยะสิงคีสุขาทานะมุกชาชยชยะวรุณะมุไสาตราชยะชยะจำปาทิคนาพระคลักรมทกชยชยทัชคนนัตลงสุกลักผู้ชงเสียงพยคธิีปาชยชยะวรุณะมุขยาตาชิตตัชิตาเสนารีปูนัสุทีนะดี ชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธรณีตรีสทัตถยาชยยะชยยะธรณีสารตินสัถาชยยะชยยะมังกรราชรยาภวัคีชยยะชยยะปุรนนายเขชยยะชยยะรักษาสีสุรพุชเตชาชยยะชยยะพรหมเมีตคขณะชยยะชยยะราชาธิราชศาสชัยชยยะชยยะปทวีสัพพังชยยะชยยะอรหันตาปฏิเจเกพุทตาสวัง ชยชยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยะพรมมาสุรโคชยชยะนาโคพิโรนาโคพิรมโฉนที่มารวิอินโทจะเวนเตโยกุเอโรกุวิวรุโนปีจะอคิวายโยจะภชนหกุมารโอทัตตะรโคทักโกอัฐารสามเหสุเทวาสิทธิตาปัสสะอาทายโยสิอิสิโนสาวกาสภาชยะรามโอพุนุเตชยธโมจะสังโคจะทักษปาโลจะชยกัรเอเตนะชยเตเชนะชยะ โสติโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนาหูตุเตชยมังคลังชายโยปิพุทธัสสะสริมโตอายามารักจตปาปีมโตปราชยโยอุทโธสยามโพธิมนตีปมูหิตาชยตถาพรรมะขณาเมสโนชายโยปิพุทธัสสะสริมโตอายามารักจตปาปีมโตปราชยโยอุทโธสยามโพธิมนตีปมูหิตาชยตถาอินทขณาเมสโนุชายโยปิพุทธัสสะ สิริมโตอายามารัชจรป่าปิมโตปราหิโยอุทโธสยามโพธิมันตรีปโมุหิตาชยะตถาเทวคณาเมหิสโนชโยปิพุทธศาสสริมโตอารังมารัชจรป่าปิมโตปราหิโยอุทโธสยามโพธิมันตรีปโมุหิตาชยะตถาสุปนักนาเมหิสโนชโยปิพุทธศาสสริมโตอายังมารัชจรป่าปิมโตปราหิโยอุทโธสยามโพธิมันตรีปโมุหิตาชยะตถานาคขะนามหิสโน ชายโยปิพุทธศาสรีมโตอยามารัชจะปาปิมโตปราหิโยอุตโธสัมโพธิมันเตปโมหิตาธิยตถาพรหมะคณาเมฮิสนโอชยโยชยันโตโพธิยาโมลีสัจยานันทิปัตโนเอวังตะบังวิเยโยโหหิชัยสุชัยมังคะเลอปราชิตปัลังเกยสีสีปตะวิโพคลีอภิสิกเกสภพปัตนังอาคัปโตปโมหิตสุนักขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุปโนสมุโตจจสุยตังพรหมะเจริสุปทักกินังกายะกัมังวาจากัมังปทักกินังปทักกินังมโนกัมังปนิทิเตปทักกินาลัป เอตตะลัตตาสุกิตาบรุณหาพุทธศาสนาอโรคาสุกิตาโหทะเจสหสเพหิยาติพิสุนันตุโพนตูเยเทวะอสมิงธานีอธิคตาธิคายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพทานรักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชนะศาสนานางยากาจีปะนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัตายุตตะกาเรปวัสสันตุวัสสังวสาวราหกาโรคาจะปปุทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทายกายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะถารหัง บทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวเมสตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตตะวเนอนากปิดทิกัสรารามีตะรโคภควาภิกขวมันเตซีภิกขวติพัทันติติเตภิกขวภควาปัจจโสสมภควาเอตทโวจะอุปาทวาวภิกขวตถาคตานังอนุปทวาวาตถาคตานังทิตาวัสตาตุธรรมติตาธรรมนิยมตาสเพธังคาราอนิจจติตังตถาคตัวภิสัพพุจติอภิสมิจติอภิสัพพุจตวาอภิสมิตวาอาจิคติเทเสติปัญญาปิติ เตเปติวิวาติวิภาชติอุตานีกโรติสเพสสังขาอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตาน낭อนุปปาทาวาตถาคตาน낭ทิตาวาสตาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยมตาสเพสสังขาทุกคติตั้งสตาคโตอภิสมุจเติอภิสมิติอภิสมุจิตวาอภิสมิตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติเปติวิวาติวิภาชติอุตานีกโรติสเพสสังขาทุกคติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตาน낭อนุปปาทาวาตถาคตาน낭ทิตาวาสตาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยมตาสเพธรรมานตติ ตังตาคตโตฯอภิสมพุจติอภิสเมติอภิสมพุจิตวาอภิสเมิตวาอจิคติเทเสติปิยะปิติปตตปิติวิวารติวิภัจติอุตตนิกโรติสัพเพธมาอนัตตาติยิธรรมะโวตะพระควะอัตตะมะนาเตภิกขูภะควะตูภาสีตังอภินันทุนติบทที่แบทสวดพระเถรกรัตตคาถาอตีตังนาวะเขมยะนัปปติกังเขนะตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้วด้วยความอะไรไม่ควรพระวง สิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตะตีตามประหนนันตังอปตัตนาคตังสิ่งใดที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุปนัจโยธรรมตถาตถาปสติอสังหิรังอสังคุป,ปตังวิทามะนุปลูหีบุคคลใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้อย่างแจ่มแจ้งไม่งงเง,ง,งียนไม่งงเคลนเขาควรพ่อปู่ในการเช่นนั้นไว้ อชเวกิตจมาปัดปังโกชัดดามระนังสเวีพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละครับเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้ฮิโนสังคารันเตนะมหาเสนเนนะมัจนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกบมัตุราชผู้มีเสนั่ใหญ่ย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังมิหาริมาตาปิงอหรัตะมาตันทิตังตังไวเทเวพัตเถกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีพระมุนีผู้สงบย่อมเลือกบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันทั้งวันและคืนว่าผู้มีราตีหนึ่งจะกเลินด้วยประกาศชนีแลบทิฆาบทสวดธรรมสังเวคปัจจจเวคันะ สเพสังขารานิจาสเพสังขารทุกขาสเพธรมาอนัตตาอทุวังชีวิตังอทุวังมรณงอวัังมายาร others, ะะ um มริตพังมรณะปริโยสานางเมชีวิตังชีวิตังเมอนิยตังมรณงเมนิยตังวัตตะอยังกายโยกายโยอจิรังอเปตวินญาโนชุนโทอะิเศษสติปัตวิงกระิงครังอีวะนิรัตถังนิอนิจาวัตตะสังขารอุปาทัตมิโนอปุช ภูปัติชิตวานินรถชันติเตสังบูปสมุสโคสเพสตามรันติจะมาริงสุจะมฤเสติจะเทวะหังมรฤสามินัตถิมีเอตสังสยองสังขารคือร่างกายจิตใจแลงรูปน้ำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันมีเที่ยงเกิดขึ้นแล้วแต่ไปสังขารคือร่างกายจิตใจแลงรูปน้ำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ทุกข์ันได้เกิดขึ้นแล้วเกิดจิตใจไปสังขารทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเป็นของเราชีวิตเป็นของไม่ยืนคควาาาาาามมมตตยยยเเเป็นนนขขอองง่่่ืรรจะุแททท้ีีสด ชีวิตของเราเป็นของมาเตี่ยงความรา่างกายของเราเป็นของเตี่ยงควรที่จะสัมเบยียร่างกายนี้ตั้งอยู่ได้ไม่นานรับปัจจัยวิญญาณอันพัดทิ้งเสียแล้วจำนวนทัพซึ่งแผ่นดินกระดุดดังว่าขอนไม้และท่านฟื้นหาประโยชน์ไม่ได้ทั้งการทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาครั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปความเข้าไปสงบสบงบเพราะนับสังขารทั้งหลายประตูยิ่งยิ่งสัตว์ทั้งหลายที่ทั้งปวงที่ตายอยู่ที่ตายแล้วแล้กำลังจะตายแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันความสงสัยในความตายนี้ยยยย่่่อมมมมไีีีเเเกกววลบบทททสดตตางิิจจ ยังกิตติกุศลังกัมังสเพหิพัติหิกตังปุลญังโนอนโมตันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงธานีอาทิตตตาทีขายุกาสทาหงตุสุกิตาหงตุทุกขาปมุตจนตุมาตายปิตาสุกิตาหงตุทุกขาปมุตจนตุสเพยายติกาสเพยายติกาสุกิตาหงตุทุกขาปมุตจนตุสเพยายติกาสุกิตาหงตุทุกขาปมุตจนตุสเพยปิสาสเพยเจขาสเพยปิตาสุกิตาหงตุทุกขาปมุตจนตุสเพยอาจาริยุปปชัยยะสุกิตาหงตุทุกขาปมุตจนตุสเพยนักขตาส ทุกข mm ้าพมุตตุตูสเพสามัตินังสมิชันเตวบุติสเดียบทส่วนบูชายรงบุทวดนะโมโพยสัตโตูคติมายะอิทธิพวานะโมโพยสัตโตูคติมายะอิทธิพวานโมโพยสัตโตูคติมายะอิทธิพวาบทที่สิบสองปฏิทานะคาถาจาเทวตาสันติวิหารวัชนีทูเปคเรโพธิคเรติหิงติหิงตาธรรมธาในนพวนตุภูริตาโสติ์การโอนเตทะวิหารมัทะเลเถระจมัชกาณะประกาศจิฟิกโบสารามิกาธนาปฏิอุปสกาคามาติเทสานิคมาเจสรา สปานะปูตาสุกตาพอนุเตชลาพุชายยปิติเล็นพรวาสังเสริฐธาทุอบุปปาติกานิยานในการธรรมบารมปฏิจเตจะเพีปีติทุกขตะกรณตุสังสรยังธาตุจีรังสตังธโมธรรมธาลัชปุขาละสังโฆหตุสมโควะอัตถายาติสตัญญจะอเมหะรักตัวสัตมุตสเพปีติธรรมจริโนพุทธิงสัมปาปเนยยามะธเมอริยปวิเตปสันนารของตุสเพปีปายโนพุทธศาสนีสัมมาธาลังพระเวชันโตกาเลติบุพวัตสันตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทัง เนตุเมธนิงมาตาปิตาอรชังนิจังรักขตุปุตตะกังเอวังธรรมเนศราชาโนปะชังรักขตุสะพะทางหมดที่13เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาชนิดทุกขาพยาปัตตาชนิดพยาโสกับปัตตาชนิดโสภาของตูสเพปิปายโนเอตาวตาจำฮิสัมปตังปุญญสัมปตังสเพเทวานโมตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท่ันตุสัทยาเจรังรักตุสัพถาภาวนาพิรตาหงตุขาติถูเตวตาคาตาบทที่ยีสิบสี่สุมงคลาคาถา ฮวนตูสปังสมังคารังรักขันตูสปเทวตาสปัพุทธานุภาเวนะโสตีฮวนตูนตรังฮวนตูสปังสมังคารังรักขันตูสปเทวตาสพัฒมานุภาเวนะโสตีฮวนตูนตรังฮวนตูสปังสมังคารังรักขันตูสปเทวตาสปัสังขานุภาเวนะโสตีฮวนตูนิยนตรังบทที่ห้า สเปอพุทธาเปรละปตาปเจกนัตติยังพลังอรหันตนตเตชนะลขันมาามีสัโซสเปพุทธาปรละปตาปเจกานัตติยังพลังอรหันตนตเตชนะลขันมามีสุปโซสเปพุทธาปรละปตาปเจกานัตติยังพลังอรหันตนาตเตชนะละขันมาามีสัปโซสเปพุทธาปรละปตาปเจกานัตตยังพลัง อรหันตานัตติเตชะใลักษะมัทธามีสุพโสสเปพุทธาวปรละปตาปจิกานติเยพลังอรหันตานัตเตชะะลันธมัธามีสพโสสเปพุทธาวปรละปตาปจิกติเยพลังอรหันตานัตเตชะะลันธมัธามีสพโสสเปพุทธาวปรละปตาปจิกติเจพลังอรหันตานัตเตชะะลัมัทธามีสพโส ด้วยอำนาจแห่งมูลคุณพระเจ้าได้สวัสดทยายพุทธมนต์นี้้าพเจ้าสันน้อมกล้าวปฏิทถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้ารษฐกิพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เดชดสุดสวรรค์ส้าวงสวรรค์อะไลขออนุสงฆ์ให้บุญกุศลนี้จงปกปักรักษาคุ้มครองทหารไทยทุกๆนายที่ปกปักรักษาขอนพื้นแผ่นดินไทยให้ปลอดภัยปราศจากอันตรายใดๆทั้งปวงขออนุสงฆ์ใหบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่พระเจ้าและครอบครัวขอให้แคียบลาด ปลอดภัยปลอดภัยจากทุกสุขโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแหล่งรายได้อันสติเรียนมั่นคงเป็นสมาชิกอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอใยา่ได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิตี่ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนให้ออนสมเด็จสมัยพระพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลอทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสัตวการในบุญสุนทรนี้โปรดประสิทธิ์ประจักรพรน้อมส่งประศุนวัตถุมงคลพระพิทายอดเสียถีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามถึงอมฤตเจ็ดสร้างขึ้ อันศักดิ์สิทธิ์อันวยอวยผล,ล,ลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกการด้วยเทิน